ข้อสองหากกายยังไม่แตกทำลาย ชีวิตก็ยังไม่แตกทำลาย สัตว์ที่จะบรรลุธรรมได้มีแค่สัตว์ในอัตภาพมนุษย์เทวดา ส่วนสัตว์ในอัตภาพเปรต เดรัจฉานสัตว์นรกไม่สามารถบรรลุธรรมได้ นี่เป็นคำถามของเขา แต่หากกายแตกทำลายและชีวิตยังไม่แตกทำลาย จะเป็นสัตว์ที่ยังไม่ได้อัตภาพ หากกายแตกทำลายแต่ชีวิตไม่แตกทำลายจะเป็นสัตว์ที่ยังไม่ได้อัตภาพเป็นสภาวะหนึ่งหนึ่ง ที่สามารถบรรลุธรรมได้ นะ ตรงนี้ชีวิตยังไม่แตกทำลาย ก็ยังคงเป็น สัตว์ในสภาวะนั้นนะ อันนี้ถ้า ถ้าเราได้ ดูเรื่องอนาคามีตรงสะเก็ดไฟเจ็ดระดับเนี่ยก็น่าจะเข้าใจ แล้วก็ในส่วนของ สัมภเวสีสัตว์ นะ นี่ก็ก็เขียนตามมานะว่าเนื่องจากมีเคสที่เป็น คนฟังเป็นชาวต่างชาติได้ฟังธรรมะภาษาไทยก็ได้รับอานิสงส์ผิวพรรณผ่องใสเหมือนกัน อันนี้ก็ไม่ไม่เกี่ยวกับเรื่อง การเปรียบเทียบสัตว์มันคนละอย่างกัน นี่ก็เขาเป็นมนุษย์น่ะ นะ ก็ตรงตามที่พระเจ้าบอกว่าธรรมะนี้เป็นประโยชน์ต่อมนุษย์และเทวดา นะ เขาก็เขียนต่อว่าซึ่งก็เป็นเรื่องที่แปลกเพราะจริงๆ ไม่น่าฟังภาษาได้และก็ไม่ <coughs> มีบอกในพระสูตรแต่เป็นการทดลองกันในหมู่คณะ และเห็นผลจริงว่า ต่างภาษาก็ ฟังได้เข้าใจในสภาวะนั้น นะ อันนี้ก็ ใครสงสัยก็ไปทดลองกันเอาเอง นะ และตัวผมเองก็มีโอกาสที่ได้เห็น สัตว์เลี้ยงสุนัขได้ฟังธรรมในกาลแห่งมรณะผิวพรรณผ่องใสเป็นประสบการณ์ตรงของตัวเอง และมีรูปพิสูจน์ได้คือ <coughs> ผิวเหลืองคล้ายเปลือกกล้วยมีเหมือนเคสอื่นๆของมนุษย์ แสดงว่าช่วงที่สัตว์เดรัจฉานทิ้งกายอยู่ในช่วงชีวิตยังไม่แตกทำลายนี้ ไม่ได้เป็นสัตว์เดรัจฉานแล้วแต่จะเป็นสภาวะธรรมอื่น ที่สามารถฟังต่างภาษาและบรรลุธรรมได้ ในกาลแห่งมรณะนั้นเช่นมนุษย์เดรัจฉาน ส่วนเทวดาเปรตสัตว์นรกละไว้เนื่องจากไม่เคยเห็นมีใครเห็นอนุสาสนีปาฏิหาริย์ในส่วนนี้ อันนี้ก็เป็นส่วนที่เราเราปรุงแต่งแล้วก็เดาขึ้นก็แล้วแต่แล้วแต่อันนี้แล้วแต่ส่วนของแต่ละคนที่ ที่อยากจะพูดไปนะอืม แล้วก็ถ้าการเทียบเคียงก็ ดูไม่ค่อยตรงเท่าไหร่เพราะว่าในช่วงชีวิตแตกทำลายเขาก็ยังเป็น ชีวิตในสัตว์นิกายนั้นๆอยู่ นะ ไม่ได้ว่าเปลี่ยน นะ เพราะว่าจังหวะคนละจังหวะกัน นะ ก็ ยังใช้ พระสูตรของสะเก็ดไฟมาใช้ได้อยู่ นะ อันนี้ขาดไปหนึ่งจังหวะนะ นั้นอันนี้ก็ ก็พูดไปตามความเห็นของคนถามนะ ตามพระสูตรนาคคือสัตว์เดรัจฉานไม่มีความเจริญงอกงามในธรรมวินัยนี้เป็นธรรมดา นั่นคือกรณีของการที่มีอัตภาพเป็นสัตว์เดรัจฉาน แต่สำหรับกรณีเมื่อกายแตกทำลายและชีวิตยังไม่แตกทำลายนี้ไม่ใช่สัตว์เดรัจฉานแล้วอันนี้ก็ไม่จริงนะ เพราะว่า เรื่องชีวิตยังไม่แตกทำลายไม่ไม่ใช่ นะอืม เอาเอาอะไรมาบอกว่ายังไม่ได้เป็นเดรัจฉานนะ ไม่มีอัตภาพเป็นสัตว์เดรัจฉานแล้วเป็นแต่สภาวะหนึ่งหนึ่ง นะอันนี้ก็พูดเองนะ คนถามก็พูดเอง หากกล่าวว่าเมื่อกายแตกทำลายและชีวิตยังไม่แตกทำลาย ยังเป็นสัตว์ในภพนั้นๆอยู่ ยกตัวอย่างเช่นมนุษย์ กายแตกทำลายและชีวิตยังไม่แตกทำลาย ช่วงนี้หากจะยังเป็นมนุษย์อยู่จริงก็ไม่ควรฟังธรรมต่างภาษาได้เข้าใจ อันนี้ก็ ไม่เกี่ยวก็คนละอันกันเพราะว่าเอามาเทียบกับ สัตว์ ที่ต่างภพกันไม่ได้เพราะเขายังเป็นภพมนุษย์ นะ แล้วก็ช่วงชีวิตยังไม่แตกทำลายเราก็ไม่เคยไม่เคยพูดไม่เคยอธิบายในประเด็นตรงนี้ นะ เพราะที่พูดอธิบายเนี่ยคือช่วงหลังจากชีวิตแตกทำลายต่างหาก เนี่ยเขาฟังผิดขั้นตอนเนี่ยนะ มันต้องเลยเลยชีวิตแตกทำลายไป นะและอยู่ในช่วงที่สะเก็ดไฟกำลังลอยไปต่างหากนั่นคือชีวิตแตกทำลายจบไปแล้วต่างหากทั้งกายแตกทำลายจบชีวิตแตกทำลายจบ แล้วอยู่ในช่วงที่ กำลัง ได้ภพใหม่นี่เห็นนะ อันนี้ถ้ากับ เนี่ยฟังก็เก็บไม่ครบ เก็บไม่ครบแล้วก็เอาเอามา พูดต่อก็เปรียบเทียบโยงใยไปซึ่งก็ไม่ครบนะ พอฟังได้ไหมนะก็ ผู้ถาม ผู้ถามก็ฟังคำถามตัวเองแล้วกันนะ อันนี้ก็คิดว่าพอฟังไม่ได้นะ เพราะว่าเข้าใจผิดในช่วงจังหวะ ของการเปลี่ยนถ่ายภพเนี่ยหลายช่วงนะ นั้นคำถามต่อไปก็ตัดไปเพราะว่าเขามาถามต่อเนื่องจากตรงนั้นว่า ถ้ารับฟังได้เพราะคนถามเข้าใจผิดตั้งแต่แรกละ สามคำสอนของพระศาสดาว่าในเรื่องจิตมโนวิญญาณ เมื่อดับ ก็จะจับใหม่ทันทีแม้กระทั่งตอนเสียชีวิตดังนี้ขอสมมติตัวอย่างว่า ถ้าผมตาย จิตผม คิดอกุศล ผมก็จะได้พบนรกทันทีถ้าผมได้พบนรกแล้ว แต่คนใกล้ชิด เปิดธรรมะให้ฟังหลังเสียชีวิต ผมตัวเหลืองละสังโยชน์ห้าเบื้องต่ำได้ตรงตามพระสูตร ถามว่าผมจะหลุดพ้นจากภพนรกได้อย่างไรในเมื่อภพนรก ได้ภพนรกแล้วต้องอยู่ในชดใช้กรรมในนรกจนกว่าจะหมด นะ อันนี้ก็พูดเองเดาเองอีกเหมือนกันนะ เพราะพระเจ้าใช้เฉพาะของมนุษย์เท่านั้น นะอืม คือเราพยายามสร้างตรรกะให้มันเป็นไปไม่ได้แล้วก็ แล้วก็ยกเป็นคำถามขึ้นมานะอืม เป็นไปได้ไหมว่า ผมยังไม่ได้พบเนื่องจาก การเปลี่ยน ภพมีเวลาที่ต่างกันจะมีความต่างของเวลามาเกี่ยวข้อง การเปลี่ยนภพที่มีเวลาที่ต่างกันนั้นจะมี แกปของช่องว่างนี้อยู่ที่เรียกว่าชีวิตยังไม่แตกทำลาย ก็ไม่ใช่อันนี้ก็เข้าใจผิดนะ ว่าช่วงชีวิตยังไม่แตกทำลายไม่ ไม่ใช่จังหวะของการเปลี่ยนถ่ายภพ นะ ต้องเลยตรงนี้ไปแล้วต่างหาก เป็นชีวิตแตกทำลายแล้ว แล้วก็ช่วงที่สะเก็ดไฟกำลังลอยไปบินไปถูกต้องไหมอ่าอย่างนั้นต่างหาก ดังนั้นอันนี้ก็เข้าใจผิดในการอธิบาย ผมไม่ได้มีอัตภาพเป็นมนุษย์แล้วจิตกำลังน้อมไปเพื่อ ได้อัตภาพของสัตว์นรก แต่เนื่องจากภพ เป็นภพที่มีเวลาต่างกันระหว่างนั้นผมจึงเป็นสภาวะหนึ่งหนึ่งนะ อันนี้ก็ไม่เกี่ยว ตราบใดที่อวิชชายังไม่หมดนะมันก็ยังเป็นสัตว์อยู่ดีนะก็ไม่ต้อง อ่าสร้าง บัญญัติใหม่หรือพยัญชนะใหม่นะ ก็ยัง จัดว่าเป็นสัตว์ผู้ยึดติดในขันธ์ห้า นะ เลยถามว่าเราควรจะเรียก สภาวะหนึ่งหนึ่งที่ได้ฟังธรรมนี้ว่าอะไร นะ สัมภเวสีนะสัตตานังลำแสงช่องว่างในที่คับแคบนะ อากาศในที่แคบ นะ แต่ละอันจริงๆก็มีศัพท์ที่พระเจ้าได้ตรัสไว้อยู่แล้วนะ ไม่ยากเลยตรงนี้ นะ ไม่ต้องไปสร้างศัพท์ใหม่ นะ ทุกขณะที่มันยังมีฉันทะราคะนันทิตัณหาใน ในขันธ์ห้าอยู่ก็เป็นเรียกว่าเป็นสัตว์เป็นผู้ยึดติดทั้งนั้น นะเป็นผู้ที่ มีอุปทานหรือมีฉันทะราคะ หรือมีนันทิ หรือมีตัณหา นะ สิ่งนี้ก็ถูกเรียกว่า สัตว์ สัตตะสัตตาสัตโต นะ และสัตว์ก็จะมีนะสองกลุ่มคือสัมภเวสีสัตว์นะจังหวะที่กำลัง ได้ความเป็นภูตสัตว์ นะอันที่สองก็เป็นภูตสัตว์ ได้ความเป็นภูตะได้ความเป็น คือวิญญาณได้ไป ปฏิทิตังใน ผืนนาแล้ว นะ อันนี้ต้องไปดูเรื่องอนาคามีตรง สะเก็ดไฟเจ็ดรูปแบบนะก็จะ ได้ความเข้าใจนะ อันนี้ที่ขอนแก่นถามว่า คนเราควรมีคุณธรรมข้อไหนในการ สอนคำสอนพระพุทธเจ้าครับและ ต้องเป็นบรรลุอริยบุคคล ถึงสอนได้ใช่ไหมครับ อันนี้ก็ไปดูพระสูตรเรื่องของ อืม ที่พระเจ้าบอกว่าผู้ที่พอตัวพอตัวเพื่อตัวเองและพอตัวเพื่อผู้อื่น มีคุณสมบัติห้าอย่างหลายๆนัยยะอย่างไรบ้าง ก็ไปดูพระสูตรนั้นเอานะ เช่นว่าจับการจับฉวยได้ไวในกุศลธรรมทั้งหลายเป็นผู้มีธรรมชาติในการทรงจำดี มีวาจาไพเราะสละสลวยนะ ที่ชาวเมืองเขาพูดกันอย่างนี้ นะ ขออนุญาตสอบถามอีก ข้อหนึ่งจากมุกดาหาร ผู้ที่ถึงอนาคามี ต้องออกบวชไหม นะ ก็ดู นั่นสิ ใครอ่ะนึกได้ไหมว่าใคร คติกาละไง ช่างหม้อ ช่างหม้อเนี่ยปัญจันนังโอลัมภาคิยานังสัญโยชนานังปริกยานะออกบวชไหมล่ะ ยังเลี้ยงดูมารดาบิดาที่ตาบอดอยู่เลย นะ มีตัวอย่างให้หมดแล้วในพระสูตรนะ อันนี้ถามเรื่องสัตว์มาจากสมุทรปราการ ฉันทะราคะนันทิตัณหามีในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณการติดแล้วคล้องแล้วจึงถูกเรียกว่าสัตว์ นะ แต่ก่อนยึดนั้นสิ่งที่จะเข้ามายึด ถ้าไม่มีความพอใจจะถูกเรียกว่า สิ่งสิ่งหนึ่งหรือความว่างหรือกุมารกุมารี ถูกต้องไหม นะ กุมารกุมารีเนี่ยพระเจ้าใช้เป็นอุปมา นะ ใช้เป็นอุปมา ส่วนสิ่งสิ่งหนึ่งเนี่ยเป็นคำที่ แต่ละสำนักเนี่ย คิดขึ้นมาใช้พูดแทน สิ่งที่วิญญาณเนี่ยเข้าไปรู้แจ้งไม่ได้ นะ สิ่งที่วิญญาณเข้าไปรู้แจ้งไม่ได้ สิ่งสิ่งนั้นเนี่ยคือคืออะไรอะไร ซึ่งพระเจ้าไม่ได้ บัญญัติสิ่งเหล่านี้ออกมา ที่ไม่ได้บัญญัติก็เพราะว่า เกิดไม่ปรากฏ การบัญญัติหรือปัญญติจะไม่มีนะ พระองค์ใช้คำว่าวิญญาณังอนิทัสสนัง นี่ดูนี่นะ วิญญาณังอนิทัสสนังนะ ที่ที่วิญญาณรู้แจ้งไม่ได้วิญญาณรู้แจ้งได้ได้ที่ไหนบ้างสี่ที่นะ สี่ที่หรือสี่ธาตุนะ รูปธาตุเวทนาธาตุสัญญาธาตุสังขารธาตุนะนี่คือที่ที่วิญญาณรู้แจ้งได้ นะ หรือเรียกสี่ธาตุนะ นั้นว่าจัตตโสวิญญาณทิฏฐิโย นะ ที่ตั้งวิญญาณสี่ วิญญาณอาศัยรูปตั้งอยู่ก็ตั้งอยู่ได้เป็นวิญญาณที่มีรูปเป็นอารมณ์ นั้นตัว ที่ที่วิญญาณรู้แจ้งไม่ได้เนี่ยนะไม่มีความกว้างยาวเล็กสั้นใหญ่งามไม่งาม ก็เลย มีการเขียนใส่ คำให้ว่าเป็นธรรมชาติอันนี้สิ่งนี้ หรือสิ่งสิ่งหนึ่งนั่นเองแต่พระเจ้าก็จะเว้นเว้นวรรคไว้ ไม่พูดพูดแต่ว่าที่ที่วิญญาณรู้แจ้งไม่ได้เนี่ย นะ ที่เนี้ยไม่มีความกว้างความยาวความเล็กความใหญ่ดินน้ำไฟลมไม่มีอยู่ในนั้นนะ นามรูปดับสนิท เพราะการดับสนิทของวิญญาณก็อยู่ในพระสูตรนี้นะ อันนี้ก็ แปลจาก พจนานุกรมให้เราดูนะ พระสูตรก็จะ อยู่ในเล่มที่เก้าสยามรัฐเล่มที่เก้านะ หน้าสองร้อย แปดสิบสามหัวข้อที่สามร้อยห้าสิบ นะ